พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะสื่อสารกับคุณในวันนี้ใครที่เห็นคลิปนี้ในช่วงกลางวันหรือว่ายามเช้าก็มาทักทายกันได้นะคะ จะได้ boost up energy กันแล้วก็ เรียกว่าจะได้เริ่มต้นติดกระดุมให้ถูกเม็ดสำหรับวันนี้แล้วก็วันต่อๆไปค่ะ และในครั้งนี้นะคะ ปักใช้ไพ่สำหรับนี้เป็นไพ่ Oracle นะคะ นี่คือแบบ ตัวคู่มือของเขานะคะ ก็ไปตามหากันได้ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ พลังงานแบบว่าของ The Ocean เลยนะคะ ใครที่แบบรู้ตัวเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ หรือว่าชอบแบบอะไรที่เกี่ยวกับเสียงน้ำไหล หรืออะไรที่แบบฟังเสียงธรรมชาติ หรือชอบมองดูแบบผืนน้ำ ชอบไปนั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ หรือว่าชอบไปดูคลื่นทะเลนะคะ ฟังเสียงคลื่นทะเล คลิปนี้คือคลิปของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ โอ้ไพ่ขึ้นมาวันนี้เปิดแรงใหญ่ๆ2ใบเลย เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เอาเนื้อๆดีกว่าเนาะวันนี้ ไพ่ขึ้นมาว่าอะไรรู้ไหมไพ่ขึ้นมาว่าเนบูดานะคะ แล้วก็ bathing นะคะ หมายความว่าเราต้องดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลความสุขของเราเองค่ะ แล้วที่สำคัญเลยนะ ต้องปกป้องพลังงานของเรา ปักเชื่อว่าแต่ละคนน่ะมาจาก universe อื่น มาจากดาวอื่น แล้วก็มาเรียนรู้บนโลกใบนี้ แต่บางครั้งการเรียนรู้มันทำให้เราแบบเหมือนกับเราตั้งคำถามว่า เอ้ย เราต้องมาเรียนรู้เพื่ออะไร คือการเรียนรู้ของแต่ละคนนะคะ มันมีจุดประสงค์แตกต่างกันเนาะ ปักคงพูดไม่ได้หมดในคลิปนี้ แต่สิ่งที่สำคัญคือเวลาเนี้ยมันไม่ต้องตั้งคำถามหรอกว่าเรามาจากไหนอะไรที่ไหน แต่เราอะต้องทำหน้าที่ปัจจุบันให้ดีที่สุด แต่ปัจจุบันที่คุณกำลังทำอยู่และกำลังเดินพลาดคือคุณไม่ได้เติมความสุขให้กับตัวเองข้างใน แต่คุณก็เติมความสุขให้กับภายนอก เช่น น้อมนำภายนอกเข้ามาในคำชมจากคนอื่น ซื้อของสิ่งของมาประโคมตัวเอง มันเป็นการเคลือบไว้ข้างนอก แต่จริงๆแล้วคือการที่เราได้ชำระล้างข้างในของเราเอง วันนี้ที่ปักอยากจะบอกคือตอนที่คุณหมดแรง ตอนที่คุณรู้สึกว่า energy คุณมันไม่มีค่ะ อยากให้คุณเชื่อมโยงกับคนข้างในหรือ higher self หรือแม้กระทั่งแบบ เสียงของตัวเองข้างในอะค่ะ บางทีเราอาจจะแบบ ไม่ได้ถามตัวเองแล้วรู้สึกเหนื่อย แต่เราไม่ได้ถามจริงๆว่า เฮ้ย เราเหนื่อยจากอะไร เราเบื่อ แล้วเราเบื่อจากอะไรล่ะ เราไม่ได้ถาม เราแค่เบื่อเราก็ไปแก้อย่างอื่นโดยใช้เงินจัดการ โดยใช้ปัจจัยภายนอกในการแก้ปัญหา แต่จริงๆแล้วอ่ะ การทำสมาธิหรือว่าการทำแบบให้จิตใจมันสงบอ่ะ เราจะรู้เลยว่าเราจะต้องแก้ที่ตรงไหน เราจะต้องจัดการที่ตรงไหน คำถามคือ แม่หมอแล้วทำไมไม่บอกว่าจัดการที่อื่น เหตุผลเพราะว่าเราไม่สามารถไปแก้ไขสิ่งอื่นได้นอกจากตัวเราเอง การที่เขาบอกว่าตื่นรู้แล้วมองโลกใบนี้ไม่เหมือนเดิม หรือว่าการที่เรากลับมาฝึกตัวเอง ฝึกจิตตัวเองค่ะ และจะมองโลกใบนี้ไม่เหมือนเดิม การแก้ปัญหารูปแบบเราก็ไม่เหมือนเดิม เพราะว่าอะไร เราเปลี่ยนแปลงตั้งแต่การนับ0ไป1ค่ะ เหมือนเราถอยหลังมาแล้วนั่งดูตัวเอง พิจารณาตัวเองด้วยแบบ ไม่รู้สิ มันทุกคนมีหลักการไม่เหมือนกัน bathing นี่คือการชำระล้างหรือว่า พิธีที่เราทำแล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันโล่งแล้วก็มี energy ที่ดีมากขึ้น บางครั้งเราเจอพลังงานลบรอบตัว แต่เราลืมสลัดมันออกลืมล้างลืมชำระล้างมานะคะ แล้วปักเชื่อว่าดวงจิตทุกคนมีพลังงานที่บริสุทธิ์ มีพลังงานที่ดี แล้วก็รอการแบบอัปเกรดตัวเองอยู่นะคะ ในครั้งนี้ปักมองว่ามันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำสมาธิ ถึงเวลาแล้วที่เราจะหายใจอย่างถูกต้อง ดูแลตัวเองอย่างถูกต้อง แล้วก็เริ่มต้นตั้งไข่ใหม่ ไม่ว่าอะไรอะไรจะเข้ามา ปักเชื่อว่าคุณสามารถจัดการกับมันได้จริงๆค่ะ และในครั้งนี้ปักขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ให้วันนี้มันเจออะไรที่ไม่รู้ว่าจะเจออะไร แต่ขอให้คุณตั้งรับกับมันอย่างมีสติ และปักเชื่อว่าสตินี้จะทำให้คุณเกิดปัญญา และทำให้คุณเกิดภูมิปัญญา และทำให้คุณผ่านวันนั้น และวันอื่นๆไปได้ค่ะ ไม่ว่ามันจะเป็นวันที่ดีหรือวันที่ร้าย หรือว่าเป็นวันที่รู้สึกก็ธรรมดาป่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็ปักเชื่อว่าคุณจะตกผลึกกับตัวเองได้และเติบโตได้อย่างงดงามค่ะสำหรับอุปสรรคและครั้งนี้ที่เจอปักขอให้คุณเคลียร์ได้นะคะ แล้วก็อะไรต่างๆที่มันขุ่นเคืองจิตใจปักขอให้คุณให้มันละลายหายไปแล้วก็ได้พบกับความใสสะอาดในจิตใจอีกครั้งค่ะ